ช่วงที่2นะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะแชร์กันหรือยังคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานของพระเครื่องสุวรรณภูมิด้วยตอนนี้กำลังมีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะนอกจากมี
ครับ ครับ ครับผม
การถ่ายทอดผ่านทางสถานีโทรทัศน์เราแล้ว
ก็ยังมีใน Facebook แล้วก็ใน
ใช่ค่ะ
YouTube นะครับเพราะฉะนั้น กดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดการติดตามนะครับ
ไม่พลาด ค่ะนะอาจารย์ขาลุยเลยค่ะ
ครับ ลุยเลย พญาพาลีเนี่ยถ้าเป็นเนื้ออันนี้ผมน่าจะเรียกดินเผานะเพราะว่าเนื้อเขาออก
ค่ะ
คล้ายๆดินเผาอ่ะเหมือนผ่านไฟนะครับเมื่อกี้เข้าไปดูประวัติในเขาบอกว่ามีเนื้อนี้ด้วยอันนี้ที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อผงนะลักษณะเนื้อผงเนี่ยคล้ายๆ
ค่ะ อืม
เกสรหลวงปู่โต๊ะเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับพญาพาลีเนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเตี้ยๆป้อมๆหน่อยแต่ในมือนะครับมือที่ถือเนี่ยก็จะถือค้อนนะเขาเรียกค้อนหรือเปล่า
อ๋อ เขาเรียกไม่ใช่ค้อนเขาเรียกว่าตะบองอ่ะ
กระบอง กระบองประทานโทษเขาเรียกกระบองนะครับแล้วอีกมือนึงก็จะถือถุงเงินถุงทอง
ตะบองอ่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วโชคลาภแน่นอน
อืม
นะครับ วิธีการสังเกตนะครับ
ค่ะ
เราไปดูกันเลยสังเกตจากความคมชัดก่อนนะครับ พญาพาลีนั้นนะครับ เป็นพระที่มีแม่พิมพ์ หน้าหลัง นะมีแม่พิมพ์หน้าหลังประกบกันนะครับสองตัวเวลากดเสร็จแล้วเนี่ย ต้องแงะออก
อืม
นะครับต้องแงะออกเพราะฉะนั้นแล้วจะมีรูอยู่ใต้ฐาน นี่เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยเส
อ๋อ้
นแบ่งเขาชัดเจนเลยนะครับมีตะเข็บ
อาจารย์รูอันนี้เป็นตัวใส่
อันนี้แงะออก
กลิ่งเหรอคะ อ๋อแงะออก
น่า <laughs> จะแงะดึงพระขึ้นนะครับงัดพระออกน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
อืม
นะครับ วิธีดูนะครับดูความคมชัดเป็นหลักนะครับไล่ตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับไล่ตั้งแต่ศีรษะนะครับ ดูเกศดูผมนะครับเป็นผมหวี นะอันนี้เขาเรียกผมหวีนะครับเนี่ยเหมือนหวีอ่ะ เป็นเส้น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 นะครับขมวดมวยนะดูจากความคมชัดนะครับเส้นค่อนข้างจะหนา
ค่ะ
นะเส้นค่อนข้างจะหนาใหญ่นะครับ หน้าตาคมชัดลึกนะครับสังเกตดูครับ ฟึบ นี่ดูความคมชัดนะครับ ปาก จมูกนะครับตา คิ้วหนานะครับคิ้วหนาเนี่ยสวมเครื่องทรงนะครับสวมเครื่องทรงคล้ายๆชีโบ
ค่ะ
นะครับขอมในส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องทรง ศิลปะขอมเนี่ยเครื่องทรงแบบพระมหากษัตริย์นะครับประมาณนั้นนะ เสร็จแล้วนะครับตำหนิในแม่พิมพ์ดูดีๆนะครับบริเวณเม็ดตาเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเม็ดกลมๆอยู่เม็ดหนึ่งจะมีเนื้อเกินนะครับอยู่บริเวณตาซ้ายมือเรานะครับ ถ้าเป็นองค์พระก็ตาขวาจะมีเนื้อเกินอยู่นะมาดูเนื้อดินดีกว่าครับ
ค่ะ
ปุ๊บเห็นไหมเนื้อดินก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเนื้อเกินบริเวณนี้
อืม
บริเวณมุมเลยนะครับ
ค่ะ
บริเวณมุมด้านนี้นะครับ1จุด ดูความคมชัดครับนี่เหมือนกันเลยนี่อันนี้จมูกโด่งเลยอันนี้จะดูง่ายกว่าเมื่อกี้นะครับเพราะว่าไอ้เนื้อเกสรเนี่ยค่อนข้างจะดูยากนิดนึง
อืม
เนื้อมันจะซุยๆหน่อยทีนี้มาดูตำหนิอีก1จุดนะครับเนี่ยให้มาดูตรงบริเวณกระบองที่ถืออยู่
ค่ะ
นะตรงกลางนะครับก็จะมีเม็ด มีจุดไข่ปลา มีเนื้อเกินอยู่1เม็ด ปึ๊บ คมมากนะครับริมฝีปากเนี่ย เป็นลิงนะครับเป็นลิงลักษณะลิงแบบขอม
อืม
นะลิงแบบมีเครื่องทรงนะครับมีเครื่องทรง นะ ถุงเงินถุงทองนะครับ บริเวณด้านล่างถุงเนี่ยถ้าเป็นเนื้อนี้นะครับเราจะมองเห็นรอยถากรอยบากนะครับแบบชัดเจนเลยปึ๊บทึบ ฟึบเนี่ยเห็นไหมครับจะมีขีดขีดขีดเนี่ยอยู่ในร่องนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเกสรจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ก็พอมีให้เห็นนะครับเมื่อตะแคงดูนะครับตะแคงดูใต้ศอกเนี่ยข้างใต้เนี่ยจะมีจุดไข่ปลาอยู่1จุดบริเวณนี้นะครับแล้วนี่อีก1จุด1จุด1จุดนะครับ เปรียบเทียบกันเลย2 องค์นะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าใต้นี่1จุดนะครับบริเวณนี้อีก1จุด อันนี้เป็นในแม่พิมพ์นะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยใกล้เคียงกับปุตโต้เลยถ้าเป็นเนื้อนี้นะ ถ้าเป็นเนื้อผงสีขาวๆเนี่ยนะครับคล้ายๆเนื้อเกสรปุตโต้เลย
อืม
นะครับมีคุณลักษณะเหมือนกัน นะ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีตัวอักษรนะครับเขียนไว้ชัดเจนเลยพญาพาลี นะครับ
ค่ะ
นี่ พระอย่าอ่านตัวหนังสือค่อนข้างใหญ่นะครับแต่อ่านได้ใจความมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ พญาพาลี
อา
นะครับ ทีนี้มาดูนะครับดูความคมชัดเสร็จแล้วเนี่ยดูเครื่องทรงนะดูกระบองดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องคมนะครับคมชัดลึกชัดมากคมมากเนี่ยกระบองหนาๆหน่อยนะครับดูตามซอกดูมิติดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คิดว่าเก๊น่าจะยังไม่มีนะตอนนี้ ไม่แน่ใจนะครับผมว่าน่าจะยังไม่มีนะครับ นี่พวกเครื่องทรงเม็ดคมทุกเม็ดเลย
อืม
คมชัดลึกนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นดินเผาแบบนี้จะแพงกว่าเนื้อผง เนื้อผง 3,000 อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 5,000 นะ
แพงขยับขึ้นมาอีกค่ะเพราะอะไรคะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับผม เนี่ยความคมชัดนะครับดูเส้น เส้นบังคับพิมพ์ บังคับตัวอักษรเนี่ยนะครับเขาจะมีกรอบของเขาอยู่กรอบกระจกนะครับ เนี่ยเส้นหนาๆหน่อยนะ รอยล้นรอยปลิ้นนะครับปลิ้นตามธรรมชาติ ด้านหลังผมคมนะผมหวีคมนะครับเนี่ยชีโบที่สวมใส่คมหนาใหญ่นะครับรอยล้นนะยิ่งล้นมากยิ่งดูง่ายนะครับ
ค่ะ
พยายามจำสีจำความคมชัดไว้นะครับเพื่อนๆนะอีกหน่อยอาจจะแพงมากกว่านี้ก็ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าบางอย่างตอนออกจากวัด100 200เนี่ยบางอย่างเนื้อ อย่างขุดทรงขุดสาเงี้ย ทะลุหมื่นไปแล้วนะครับเงินแตะแสนไปแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเหลือเชื่อ ออกจากวัดไม่กี่ร้อยเองนะครับเนี่ย ความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจุดไข่ปลานะครับจุดไข่ปลาเด้งๆคมๆนะครับ เนี่ย รัดประคตเนี่ย คมนะครับ ฟึบ ด้านหลังนะครับตัวอักษร เป็นคาถาของหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับอ่านว่านะเมตินะครับ นะเมติถ้าใครจะระลึกถึงหลวงปู่อย่างเงี้ยห้อยพระเครื่องของหลวงปู่อาราธนาติดตัวท่องนะโม3จบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ ท่องต่อเลยนะเมติ 9จบ
ณ ณเนติเหรอคะ
นะเมตินะครับนี่คือคาถาบูชาหลวงปู่หงส์เนี่ยนะเมติ9จบนะหรือ12จบก็ได้แล้วแต่
อืม ค่ะ
นะครับ ตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับตัวหนังสือตัวยันเนี่ยก็จะใหญ่หนามองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ เนื้อเกินบริเวณเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเหมือนกันไหมแต่น่าจะเหมือนกันนะ มีใช่มีเหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินบริเวณเนี้ย
ค่ะ
เหมือนกันนะอันนี้เป็น question mark เลยนะครับ
อา
ค่อยๆดูนะครับพระทุกอย่างมีแม่พิมพ์ตัวเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วตำหนิเหมือนกัน นะครับ ตำหนิเหมือนกันทุกอย่าง ที่เหลือคือความคมชัดนะครับ
ค่ะ
พวกมวลสารพวกอะไรนะครับประกอบด้วยคุณผงวิเศษนะครับที่หลวงปู่ทำการเก็บรักษาไว้นะแล้วก็มีมวลสารพวกศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอ่ะพวก ดอกไม้ที่ไหว้พระเอ่ยอะไรเอ่ยพวกว่านพวกอะไรอย่างเงี้ยที่สะสมเก็บไว้นะครับก็นำมาบดผสมเป็นมวลสารนะครับ
ค่ะ
ใต้ฐานนะครับใต้ฐานก็จะมี เส้นแบ่งของบล็อกนะครับเส้นแบ่งของแม่พิมพ์เห็นไหมครับ เส้นแบ่งของแม่พิมพ์แล้วก็จะมีรู มีรูเสียบอยู่นะครับรูเนี่ยถ้าเป็นนี่อันนี้มี2รูเมื่อกี้มีรูเดียว
อ๋อ ไม่เหมือนกันนะอาจารย์
ตอนแรกผมคิดว่าตะกรุดด้วยซ้ำไปนะเนี่ย
อืม
จริงๆไม่กล้าแงะดูอยากรู้เหมือนกันมันเป็นตะกรุดหรือมันเป็นรูเสียบงัดพระออกนะครับ
ค่ะ
ใต้ฐานก็ไม่ค่อยเรียบนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยจะมีร่องรอย
อืม
จะมีร่องรอยพวกขีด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 อย่างเงี้ย นะครับ เนื้อผงก็มีเหมือนกันนะครับสังเกตดูรอยครูดรอยอะไรให้ดี นะครับ
ค่ะ
ความคมชัดทุกอย่าง